สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอารีย์ จู่จุ้ยเอี่ยม เป็นคุณครูวิชาภาษาอังกฤษโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม นะคะ ได้รับรางวัลครูยิ่งคุณจากมูลนิธิรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีเมื่อปีพุทธศักราช 2558 สอนภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มาแล้ว 33 ปีนะคะ สอนมาแล้ว 33 ปีค่ะชั้นม.3 อย่างเดียวเลยค่ะ สอนให้รักก่อนสอนให้รู้ นี่คือเทคนิคของคุณครูนะคะ สอนให้รักแปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องสร้างความคุ้นเคยทำความรู้จักกันก่อนนะคะ คุณครูจะเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% คือเยี่ยมทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ สร้างความเข้าใจกันว่าเราจะมาเรียนรู้ วิชาสองด้านนะคะ ก็คือด้านวิชาชีพ วิชาชีวิตนะคะ แล้วก็วิชาการ 3 ด้านนะคะ วิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่สำคัญ แต่ก็ ยากสำหรับเด็กนะคะ ถ้าเขาไม่มีพื้นความรู้ แต่ก็ไม่ยากสำหรับครูที่จะสร้างนะคะ สร้างเจตคติ ถ้าเขารักต่อผู้สอนนะคะ เราก็ไม่ยากที่จะสอนเขาให้เรียนรู้ ภาษาอังกฤษในยุคปัจจุบันในศตวรรษที่ 21 เนี่ยเป็นวิชาที่ เข้าใจว่าสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่ารอบตัวเราเขาบอกว่า English is around us คือภาษาอังกฤษอยู่รอบตัวเราในทุกสื่อนะคะยิ่งเทคโนโลยีก้าวไกลนะคะ เราก็ยิ่งต้องให้เด็กเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษนะคะ
ได้เลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลยก็คือเราต้องเปลี่ยนแปลงความรู้ก่อน ความรู้เจตคติก็เหมือนที่เล่าเมื่อกี้ว่าเราต้องรู้จัก เราต้องรักกันก่อน เราต้องคุ้นเคยกันก่อนนะคะ จากการที่เราได้คุ้นเคยไปรู้จักมักคุ้นกันเนี่ยแหละนะคะทำให้จากเขาไม่รู้กลายเป็นรู้นะคะ จากไม่รักกลายเป็นรัก จากไม่เก่งกลายเป็นเก่ง วันต่อวันนะคะ ปีต่อปีก็สามารถสร้างลูกศิษย์นะคะ เริ่มต้นที่จะสร้างลูกศิษย์ เป็นเรื่องที่จะว่าอัศจรรย์ก็ว่าได้ก็คือว่าสร้างเด็กบ้านนอกที่ขาดแคลนนะคะ แต่ก็สามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ดีนะคะ โอ้ยคุณเป็นครูจริงๆเป็นครูไม่ยากนะคะ ขอให้อันดับแรกเลยขอฝากคนที่กำลังจะเข้าสู่วิชาชีพครู หรือคนที่เป็นครูอยู่แล้วนะคะ อันดับแรกเลยขอให้ศรัทธาในวิชาชีพนะคะศรัทธาแปลว่าอะไร แปลว่าเรามีความรักในอาชีพเรา พร้อมที่จะอุทิศตนนะคะ สั่งสอนอบรมศิษย์ นะคะให้เป็นคนดีมีระเบียบมีวินัยนะคะที่สำคัญเป็นคนกตัญญูนะคะต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นคนดีในสังคมไทยต่อไปนะคะก็ฝากให้คุณครูนะคะได้ช่วยดูแลนะคะ ดูแลไม่ใช่ดูแลแต่การศึกษา ให้ดูแลตั้งแต่การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะคะ เป็นแบบอย่างด้วยนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ เข้าถึงนะคะเข้าถึงเข้าใจนะแล้วก็ช่วยกันพัฒนานะคะแล้วเด็กก็จะประสบความสำเร็จดังที่ดิฉันได้ทำมาจนกระทั่งปีนี้เหลืออายุราชการอีก2 ปีจะเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ยังมุ่งมั่นทุกวันนะมาเรียนเช้ากว่าเดิมนะคะคุณครูคะขอให้มุ่งมั่นทุกวันนะคะเรารักในวิชาชีพครูขอฝากค่ะ